เอาสวัสดีวันเสาร์นะครับเพื่อนๆชาวแฟนเพจ Auto Lift Tech ครับวันนี้เรามาอัปเดตงานกันที่ Auto Lift Tech นะครับตอนนี้ก็คืออยู่ที่ด้านหน้านะครับ Auto Lift Tech อยู่ที่ถนนแฮปปี้แลนด์ตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิเข้ามาประมาณ500เมตรนะครับวันนี้วันเสาร์เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมกันว่ามีงานอะไรกันบ้างสำหรับวันเสาร์วันนี้ของ Auto Lift Tech นะครับอันนี้คือจอดรถลูกค้าเนี่ยสามารถจอดรถด้านหน้าได้นะครับแล้วก็ คือเรามีพื้นที่จอดน่าจะประมาณสัก50คันได้นะครับ เดี๋ยวเราชมข้างในกันเลยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือด้านหน้านะครับฝั่งด้านนู้นคือเดอะมอลล์บางกะปินะครับแล้วก็ อันนี้ก็คือถนนแฮปปี้แลนด์นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมกันว่างานที่ร้านเรามีอะไรบ้างซึ่ง Auto Lift Tech เนี่ยเรามีการนอกจากเป็นประดับยนต์แล้วเรายังเป็นศูนย์บริการตรวจสภาพแก๊สรถยนต์ด้วยนะครับแล้วก็มีซ่อมแก๊สรถยนต์ด้วยนะครับฝั่งด้านนี้จะเป็นออฟฟิศลูกค้าสามารถเข้ามาติดต่องานได้นะ ตรงนี้จะเป็นรถที่เข้ามา service แล้วก็มาตรวจสภาพแก๊สนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็คือห้อง สำหรับโชว์เครื่องเสียงเดี๋ยวผมพาเข้ามาดู อันนี้ ตรงนี้ก็คือห้องที่สำหรับ test เสียงนะครับลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาแล้วก็มาเปิดลำโพงคู่ที่สนใจเพื่อ test ว่าลำโพงแต่ละรุ่นเนี่ยเสียงออกมาเป็นยังไงถูกใจไหมนะฮะลูกค้าก็สามารถเข้ามาลองฟังที่นี่ได้มีให้ครบทุกรุ่นเลยนะครับอันนี้จะเป็นของ Hertz แล้วก็ Audison นะครับมี power amp มี processor ทุกอย่างที่ทาง Hertz แล้วก็ Audison มีนะครับเราอยู่ที่ Auto Tech มีหมดแล้วก็ลำโพงตัวท็อปสุดก็คือตัว T10 ของ Audison ก็มีให้ลองฟังได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างกันต่อนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยฝั่งเนี้ยเดี๋ยวจะเป็นชุดเขาเรียกว่าเดี๋ยวจะเป็นตู้แบบฝั่งนี้นะครับคือเป็นของทาง Focal นะครับเป็นรุ่น Plug and Play เป็นแบบ High End เลยของทาง Focal นะฮะ เดี๋ยวมาดูงานกันต่อ เดี๋ยวอัปเดตกันให้ดูทีละคันเลยคันนี้เข้ามาติดตั้งกล้อง360องศานะครับ ตัว Corolla Altis นี่ครับ กล้องด้านหน้าเห็นไหมฮะ นี่ก็น่าจะเก็บงานอยู่คันนี้จะเป็นปาเจโร่คันนี้จะเป็นชุดรีโมทสตาร์ทนะครับใช้รีโมทผ่านแอป เดี๋ยวลองมาดูด้านหลังกันดูตอนนี้เราเพิ่งทำพื้นใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะตีเส้นนะครับให้เป็นศูนย์บริการให้มันสวยงามมากกว่านี้นะครับวันนี้พื้นเราเพิ่งทำใหม่Toyota Majesty มาหนึ่งคันเดี๋ยวคันนี้ยังไม่แน่ใจว่ามาทำอะไร ด้านนี้จะเป็นช่างทำเกี่ยวกับระบบแก๊สรถยนต์นะครับ service แก๊สรถยนต์มีการติดตั้งเนี่ยถังแก๊ส ก็คือลูกค้าสามารถเข้ามาทำระบบแก๊สได้ที่เรานะครับ ต่อมาครับผม ด้านนี้ คันนี้ฝาท้ายไฟฟ้าครับผมแล้วก็ คันนี้ ลูกค้ามาติดจอ Android แล้วก็เป็นชุดทีวีดิจิตอลครับ เป็นทีวีดิจิตอลของอสุกะรุ่น700นะครับ ดูด้านนี้นะ คันนู้น CLS 53 AMG คันนั้นรถ benz ตัวท็อปสุดเลยคันนี้เข้ามาติด film ใสกันรอยเสร็จแล้วนะฮะมาดูกัน เห็นไหมนี่คือติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวรอลูกค้ามารับรถดูความเงาความฉ่ำของสี ที่นี่เรามีครบนะครับทั้งงาน film งาน wrap งานฟิล์มกรองแสง มาดูแคมรี่กันต่อครับแคมรี่เนี่ย แคมรี่คันนี้ติดฝาท้ายไฟฟ้าครับ นี่ตอนนี้นี่คือกรดูด ช่างกำลังติดตั้งกรดูดเข้าไปนะครับคันนี้ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าคันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวข้ามไปก่อน คันนี้ก็ CHR ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ส่วนมาเจตี้คันนี้เสร็จแล้วนะครับคันนี้มาติดตั้งฟิล์มกันรอยทั้งคันนะครับแล้วก็ติดฟิล์มกรองแสงแล้วก็ฟิล์มกันรอยภายในทั้งคันเลย อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วรอส่งนะครับดูสังเกตดูว่าสีของรถเนี่ยเงาฉ่ำเข้มดำเข้มขึ้นนะครับแล้วรอยต่อเนี่ยตามจุดขอบเนี่ยเราถ้าคนไม่รู้ก็คือคนไม่ได้สังเกตจริงๆอ่ะมาจ้องจริงๆอ่ะไม่มีทางรู้เลยว่าคันนี้ wrap แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าทำอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ เอาผ่านทำอะไรครับหนักด้านนึง
เอาผ่ามีฟิล์มภายในกับเบ้ามือลูกค้าเพิ่งออกจากศูนย์มา
อ๋อโอเคเดี๋ยวป้าดูนะครับคันนี้โอเคเริ่มคันนี้ก่อนคันนี้แคมรี่นะครับแคมรี่มา wrap ใสกันรอยเหมือนกันนะครับช่างกำลัง wrap อยู่เดี๋ยวลองดูด้านหน้า นี่ช่างกำลังขึ้นสดเลย นะครับก็ค่อยๆ wrap ไปแคมรี่จะช้านิดนึงเพราะว่าแคมรี่เนี่ยเขาจะมีช่องแบบนี้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นการติดตั้งอาจจะไม่เหมือนคันอื่นคันอื่นจะง่ายกว่า มันจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็เป็นมุมนะครับส่วนมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยก็เหมือนกันคันนี้ก็คือ wrap เหมือนกันนะครับ ทั้งสองคัน นี่คันนี้มีเต็ดนะครับ351คันจาก500คันในโลก อัปเดตต่อครับด้านนี้มาติดฟิล์มกันรอยภายในใช่ไหมครับช่างนี่ช่างกำลังติดตั้งฟิล์มกันรอยภายในอยู่
ด้านนี้เสร็จแล้วครับ
มีฟิล์มกันรอยภายในฟิล์มกันรอยเบ้ามือนี่รถลูกค้าเพิ่งออกจากโชว์รูมมาเลยเห็นไหมครับเนี่ยพวงมาลัยยังเพิ่งออกมาเลยเป็นเอาผาดนะดูด้านหน้า โอ้ป้ายแดงเพิ่งมาถึงก็สดร้อนนะครับก็มาปกป้องกันก่อนก่อนที่จะเกิดรอยขึ้นในรถนะครับก็วันนี้อัปเดตงานเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสนใจยังไงก็เข้ามาติดต่อที่ทาง Auto Lift Tech ได้นะครับคิวยังพอได้อยู่นะครับแล้วพบกันใหม่